โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ครับแน่นอนเราก็อยู่ PVP โหมด Chaos นะครับซึ่งทีมที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยยังคงเป็นทีม บัลเดอร์ เพื่อนๆแต่ก็จะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับตัวละครที่ใช้ผมเปลี่ยนเกือบยกเซตนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมสายเคาน์เตอร์ที่บอกเลยว่า damage โคตรแรงนะครับสำหรับสมาชิกในทีมนะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่ง บัลเดอร์ ครับตัวที่สองก๊อกเขียวสามลัฟทาเลียแล้วก็สี่กิลทันเดอร์เจ้าเก่านะครับและถ้าใครสังเกตเห็นนะครับรอบนี้เนี่ยบัลเดอร์ผมไม่ได้ใช้ sariel แดงมา support นะเพื่อนๆเพราะตอนนี้นะครับบอกเลยว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับใช้ merlin แดงมาแก้ทางบัลเดอร์นะครับโดยการ freeze แช่แข็งเขาเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้วิธีรับมือโดยการใช้เมตตา ludociel ตัวเก่ามา support นะครับความสามารถของมันก็คือ เมื่อเริ่มต่อสู้จะสามารถหลบหลีกเอฟเฟกต์สาบหินแช่แข็งหมดสติได้เป็นระยะเวลาสอง turn นะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าปิดผนึก merlin แดงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับอาหารที่กินก็ทีมนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวโดน ซี ซี อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังป้องกันเลยครับและแน่นอนคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเสริมแกร่ง วัตถุศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพื่อนๆโดยตัวที่ผมจะมาเสริมให้เนี่ยก็จะเป็นน้องลาฟทาเลียนะครับ ก็ไปเลยฟาร์มมาเรียบร้อยนะ บอกเลยว่าลาฟทาเลียเนี่ยเอาจริงผมว่าเก่งมากเพื่อนๆ ไปครับช่วงนี้เนี่ยได้ใช้ทั้งโหมดธรรมดาแล้วก็โหมด Chaos เลยนะครับ อ่ะก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอเคครับเรามาเจอโอ้โห เดี๋ยวอันนี้ของโคตรตึงเลยนะ <laughs> สองแสนห้าอ่าเราเจอ merlin แดงเพื่อนๆ บอกเลยว่าเราเตรียมมาตรการรับมือมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำยังไง คือเขาหวดไม่ได้นะไม่รู้ว่าเขาสังเกตเห็นหรือเปล่านะ นี่ไงผมว่าไม่เห็นแน่นอน เฮ้ยหรือว่าเห็น แต่ค่าพลังเท่านี้เขาน่าจะเห็นนะ เฮ้ยเหมือนเขาจะหวดเลยนะ เขาคิดว่าผมกินหลบมาแน่เลย อ่าเขาหวดมาครับโอเคเราเคาน์เตอร์ได้ แต่ป่าเนี่ย turn แรกมันเข้าเข้าครึ่งหลอดไง อ่าโอเค อ่าหลบหลีกครับบอกแล้วไม่สนนะหวดมาอีกใบ
おこがまし
เอออย่าตายอย่าตาย สวย บอกเลย <laughs> เขางงแน่นอน
我の出番だ。
โอเคครับมา เดี๋ยวตาหน้าผมว่าผมน่าจะเก็บป่าได้นะ ก็ไปครับ โอเคศัตรูยอมครับ
誰も私には勝てない。
<laughs> ก็มาครับเดี๋ยวเจอคนเดิม โอ้โหแต่รอบนี้คือเขารู้แล้วไง <laughs> เขารู้แล้วว่าเราแบบกันไอ้นี่นะกันแช่นะครับ เฮ้ยเขาจะ โอเคเขาไม่สู้เลย <laughs> กำโคตร อ่ะมาครับรอบนี้เรามาเจอทีม คอมมนุษย์แล้วนะครับเราได้เปิดก่อนนะ อุ้ยอาเธอร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเก็บสักคนได้ไหมเดี๋ยวลองดู เอาโมโนดีกว่าผมว่าโมโนน่าจะบางสุดนะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บโมโนครับ อ่ะไปเลย เราขอเก็บสักตัวก่อน โอเคโคตรบางนะโมโน น่าจะคิดเลยอะคาซาเลีย เรียบร้อยครับแสนสอง มา โอ้โหโหเดี๋ยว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 อาเธอร์มันก็บางเหรอวะเนี่ยอ๋อแต่เขาใส่ทาเมียไว้อยู่นะไม่เป็นไร อ่ะก็มาครับ บอกเลยว่าตาหน้ารู้เรื่องเพื่อนๆเพราะบัลเดอร์ผมเนี่ย ไอ้นี่ได้นะ อ่ะโอเคหรือว่าคนนี้เขา ไม่ใช่คน <laughs> อาจจะไม่ใช่คนเพื่อนๆหวดมาแบบนี้นะครับอ่ะไม่เป็นไร ถือว่าแต้มฟรีรอบนี้ โอเคแต้มฟรีแน่นอน เรียบร้อยเดี๋ยวยังไม่ตายอีกเหรอ ก็ไปปิดเกมเรียบร้อย
誰も私には勝てない。
โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอทีมนางฟ้านะครับโอ้โหแต่ทีมนางฟ้านี่ เราแอบแพ้ทางนะเซตนี้ เพราะมาร์กาเร็ตว่ายน้ำเนี่ยมันปลดตั้งท่าได้เพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีบรวมการ์ด เอ้ยแต่ว่าเขาสีแดงนะ ผมอาจจะรีบหวดเขาได้นะ โอเคมา
光あれ。
เดี๋ยวเอ้ย เขาหวดเลยเหรอ
我の出番だ。
หรือเขาคิดว่าเรากินหลบมาโหแต่ว่าไม่เข้าเลยว่ะ มาครับเดี๋ยวผมเก็บหรือเก็บ sariel ก่อนดีเก็บ sariel ก่อนก็อาจจะได้นะ sariel เขาน่าจะบางสุด หรือเปล่า โอเคผมว่าผมเก็บ sariel ก่อนดีกว่า ตายไหมเนี่ย อาจจะไม่ตายนะ นะลองดูครับ โอ้โหไม่ตายเพื่อนๆไม่เป็นไร คือไม่ใช่อะไรพอเราใช้การ์ดสองใบเนี่ย <laughs> เราโดน debuff ของกล็อกเราเองนะครับมันเลยทำให้ damage มันหายไปเยอะมากนะ โอ้โหแต่มาเอลนี่เขารีบเก็บเกรดมาเอลเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาลืมหรือเปล่าว่าไอ้นี่เขาไอ้นี่ได้อะ
我の出番だ。
ผมว่าเขาลืมนะจริงๆ <laughs> มันก็เลยเขาปลดตั้งท่าได้เนี่ย ก็มาครับลดเกรด
闇よ退け。
โอเคตีเข้าอยู่ก็คือโอเค มา sariel ตายไหม อือหือไม่ตายนะครับ เออมาตาหน้า debuff เราปลดแล้ว แต่ตั้งท่าไม่ขึ้นให้ผมเลยนะอันเนี้ย แต่อย่างน้อยผมว่าเราน่าจะลาก sariel ได้อยู่
いい顔してる。
<laughs> เดี๋ยวขึ้นอดทน <laughs> โคตรกำ โอ้โหเจ็บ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 มาก มาครับ เราต้องตัดเกรดเขาด้วยอ่ะ ไป เป็นไงบ้าง
何者も
อันตีหนึ่ง
この私を傷。
ยิงไป โอเค ไปแล้วหนึ่งครับบอกเลยว่า sariel หายเนี่ย คือ มันส่งผลเยอะนะเพราะว่า sariel มัน boost stat เผ่านางฟ้าได้นะครับ โอเคเจ็ดหมื่นแล้วครับแล้วตาหน้ารับทาเรียเราพร้อม ulti บอกเลยว่าแรงแน่นอนเพราะเราเสริมแกร่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์มาแล้วด้วยนะเดี๋ยวมาดู damage กัน โอ้โหแต่ว่าตั้งท่าผมไปไหนเนี่ย คือถ้าตั้งท่าขึ้นอ่ะมันมันได้ไอ้นี่ไงมันได้ความถึกนะครับได้ defense แล้วทาเรียเราก็จะแรงขึ้นด้วยนะ โอเคไม่ตายครับ โอ้โหตายเนี่ย อือหือพี่ก๊อกไม่เป็นไร ถือซะว่าเคลียร์การ์ดก๊อกแล้วกัน <laughs> ลกมาก อ่ะมาครับ เออตั้งท่ามาว่ะอาจจะได้อยู่ แล้วก็ลดเกรด ไปครับ ตายไหม ขอสองตัว โอเค โอ้โหโคตรแรงนะรับทะเลีย ไม่ผิดหวังครับมาลดเกรด เรียบร้อย โอเคศัตรูยอมครับ
誰も私には勝てない。
มาครับตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอทีมเกลด้าเพื่อนๆก็มาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เอาจริงใครที่แบบอยากจะเจอคนนะผมแนะนำให้มาเล่นตอนกลางคืนเพื่อนๆ <laughs> จริงๆกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าคนเยอะมากนะครับ ก็มาเดี๋ยวผม debuff ใส่เกลด้าไว้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็เก็บใครดีมอนสปีดเหรอ จริงๆผมอยากเก็บเกลด้านะ เก็บนี่ก่อนแล้วกัน เมลัสคิวล่าครับไป โอเคน้องล่าน่าจะขิดแบบนี้ ตายไหมเออสวยครับไปแล้วหนึ่ง มา โอ้โหแต่ว่าเอาจริงนะเราแพ้เกลด้ามากเลยเพื่อนๆคือทีมเราเนี่ยไม่มีอะไรหยุดเกลด้าได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราน่าจะต้องรีบเก็บตัวอื่นให้หมดแล้วเหลือเกลด้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปแบบ แก้เอาหน้างาน
我の出番だ。
โอเคโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยตายแล้วเนี่ยเกลด้า เฮ้ยตายเนี่ย
我の出番だ。
โอเคครับ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหกังวลอะไรวะเนี่ย
誰も私には勝てない。
ศัตรูยอมครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับทีม บัลเดอร์ ลัฟทาเลียก็เขียวบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นทีมนี้นะครับเอาจริงผมว่ามันดูสามารถรับมือได้รอบด้านมากกว่าทีมน้องเอมิเลียอีกนะถึงแม้ว่าสมาชิกในทีมมันจะดูแปลกๆนิดนึงนะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。